พาลงทะเลมาเบิ่งคะน้าทะเลพ่อแม่พี่น้อง อุตส่าห์จ่งไว้มีฮอยคนมาตัดเด้นี่ พุ้นน่ะ ฮอยเพิ่นดึงไอ้ขึ้นมาหักเล่นถิ่มเบิ่งแน่นี่ เป็นตาซังบ่คนน่ะ มาหักของกันเล่น ไป ปล่อยเพิ่นไว้จ้ะ บ่เอา ตอนี้เฮาบ่เอา ไปเบิ่งอีกว่ามันมี นี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่ นี่ตอเพิ่น นี่ต้นเพิ่น แต่ละต้นสาดกว่าสิผุดโผล่ขึ้นมาได้ บ่ขุดเอาเจ้าดอก บ่เอาฮอดรากแก้ว อีต้นสาด <laughs> ปล่อยเพิ่นหน่อยนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่ง พามาเบิ่งฮอยคนตัดคะน้าเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ฮอยใบเพิ่นน่ะ เด็ดถิ่มอีมะเลเกกากไปพุ้นน่ะ เออ แล้วตัดเอาอย่างคักเด้นี่ <laughs> พุ้นน่ะ ตัดถิ่มมาเลยนั้นเล่นเน่ระนาดไป พามาเก็บผักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เทิงเว้าโทรศัพท์กับลูก ฝากลูกซื้อดี <laughs> ผักขมทะเลสวยๆ กำลังแตกยอดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันน้อยโพด บ่ได้พอไปจะเอาดอก เอาไอ้ที่เขาแกะขวดเล็กๆ น่ะมีหรือเปล่า นะจ๊ะ มันมีกี่ยี่ห้อนะทั้งหมดน่ะ
มีสองยี่ห้อ
มีสองยี่ห้อเหรอ เออ สุดนะ โอ้ สุดยอดของผัก สุดยอดของผัก เก็บได้บ่ล่ะนี่ คือส่งเหียนแท้ ปล่อยเพิ่นแตกยอดยาวกว่านี้อีกพ่อแม่พี่น้อง เอามาสักหกขวดเด้อ
โอเค อันนี้แค่นี้
เอาสักหกขวดก่อน เดี๋ยวไอ้มันซื้อของมัน เดี๋ยวมันไม่พอ <laughs> เผื่อถ้าน้องไม่ซื้อแล้วค่อยไปซื้อ
โอเค
โอเค แค่นี้แหละ ปิดไป กำลังถ่ายคลิปอยู่ <laughs> เทิงเว้านำลูก เทิงสิถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้องเลย ฝากเขาซื้อของ เพราะว่าน้องไอ้กลับวันที่เท่าใด 24 25 เนาะจ้ะเนาะ ให้ลูกซื้อมา พุ้นน่ะ เป็นตาเอาบ่นี่ เบิ่งดูนี่ <sighs> เอาเก็บอันนี้ไป ส่งสิเลิกอยู่เด้นี่ พุ้นน่ะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ เอามาอยู่หั่นบ่ได้ใส่ ปีที่แล้วมาเก็บมันสิใหญ่กว่านี้อยู่ ปีนี้มันทันได้ใหญ่คักจ้ะ มันหาอากาศ มันหากะเริ่มมีลมมีแดดเนาะ เต็มนำโขดหินพุ้น บ่ได้ใหญ่คัก ปล่อยเพิ่นไว้ซะก่อน เอาไปทางอื่น เป็นกอเป็นกออยู่ไปจ้ะ คะน้าทะเลพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งเพิ่นว่า อันนี้มีอยู่สองสามกอ คะน้ารากแก้ว ตัดให้เพิ่นแตกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัดให้เพิ่นแตกจ้า พุ้นน่ะ เสียดายเพิ่นเลย กล้องจอยคือมัว เซ็ตกล้องใหม่ก็ไคแน่นะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คะน้า มาตัดเอาต้นอ่อนเพิ่น มันมีอยู่สาม มันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้น ทีเดียวนี่ห้าต้นเด้อจ้ะเด้อ ห้าต้น จอยก็สิแยกเอาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จอยก็สิแบ่งเอา ตัดให้เพิ่นแตก แบ่งเอาจักสองกอ แบ่งเอาแต่ต้นใหญ่เพิ่น ต้นน้อยเฮาก็เอาไว้ เป็นไดจ้ะ เฮาก็เอาไว้เพิ่นเกิดอีกพุ้นน่ะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ ไป เฮาก็ไปหาต่อ ก็ปล่อยไว้เพิ่นเกิด เฮ็ดดีๆ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ย นี่ก็สับลาบอยู่นี่ งามขนาดจ้ะ ดู มีหลายกออยู่เด้ มีหลายกออยู่ เฮาก็เลือกเอาจักสองกอนะจ๊ะเนาะ สองกอนี่ เบิ่งแน่นี่ สวยงามขนาดนี้ ตัดให้เพิ่นแตกไปพ่อแม่พี่น้องจ้า อันที่เฮาตัดขึ้นมาเฮาก็เก็บเอาไปกินมันหมด คะน้ากำลังขึ้นมาอ่อนๆ นี่ โอ้ เบิ่งแน่นี่ พังหมด คะน้ากำลังขึ้นมาอ่อนๆ นี่ สามารถกินได้หมดเลยจ้ะ นี่จังซี้ ปิดไว้ นี่นะนี่ พอ ไปต่อ เบิ่งกอนี่ กอนี่เฮากะ มันมีอยู่สองกอ เฮาก็เอากอหนึ่ง เฮากอหนึ่ง เฮาก็กอ จ่งไว้สองกอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สีสันสวยสดงดงาม ปิดไว้ เพิ่นใหญ่ ไปต่อ กอละนิดละหน่อย เบิ่งกอนี้งามนี่ เบิ่งแน่นี่ ในนงในหน่อยนี่ขึ้นมาสับหลาบอยู่นี่ เฮาก็ตัดเอายอดใหญ่เพิ่น น้อยๆ เฮาก็ปล่อยไว้เพิ่นแตก เออ เนาะ นี่ เฮาก็ตัดเอายอดใหญ่เพิ่นเอา ไอ้ถ่ายใกล้ก็บ่เห็น เป็นมัวๆ แหนงน้อยนี่สับหลาบอยู่เด้อจ้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่พุ้น แหนงน้อยสับหลาบอยู่ บ่ต้องห่วง สวยสดงดงามนะจ๊ะเนาะ ไปต่อเฮา อุ้ย มาเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกอนี่จะแม่นงามหลาย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ สุดยอดไปเลยจ้าพุ้น สุดยอดบ่จ้า สุดยอดบ่พุ้น งามอีหลี กอนี่งาม สวยสดงดงาม สุดยอดอีหลี มันเป็นนำ ปรับสีกล้องซั่นเด้พ่อแม่พี่น้องจ้า เพราะว่าถ่ายย้อนแสง ถ่ายย้อนแสงพุ้นนะ งามอีหลีเบิ่งแหน่พุ้นนะ สุดยอดจริงๆ พุ้นนะ โอ้ย อันนี้นี่ต้องตัดเอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยงามมาก ต้องตัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ จะตั้งกล้องกัน เบิ่งจ้ะ จะสิตั้งกล้องเก็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นลงงามหลาย ตั้งกล้องเก็บไปเลยจ้า ตัดแต่เพิ่นแตก โอ้ กระแหนงหน่อยแตกตับลาบอยู่ เห็นบ่พุ้นนะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ มา แดดดีๆ พามาตัดคะน้าทะเล ฟ้าวตัดฟ้าวกลับบ้าน เฮ็ดงานก่อสร้างซอยอ้ายอีก นะจ๊ะ ที่เราตัดขึ้นมานี่คือว่ากินได้หมดนั่นล่ะ มันอ่อนๆ อยู่ กำลังขึ้นมาอ่อนๆ นี่กินได้เบิด นี่ที่เราตัดถืกมันเราก็เก็บเอาไว้มันหมด นั่นจ้ะ สวยงามบ่นี่ เลิศอีหลีนี่ สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ สวยงามมากจ้ะ สวยงามมาก นี่ที่เฮา โอ้ ตัดถืกเพิ่นเฮาก็เก็บไป น้อยๆ แน่ๆ นี่ มันกินได้เฮาก็เอาไป แขนงหน่อยสับลาบอยู่เด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องย้านว่ามันดับแนวพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เยอะแยะไปหมดเลย เฮาก็ปิดไว้ ปิดไว้พี้ สับลาบอยู่พี้ บ่ต้องย้าน เก็บแบบทะนุถนอมกับทะนุถนอมอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าฟาดซะหมดเลย <laughs> กำลังโผล่ขึ้นมานี่พ่อแม่พี่น้อง พุ้น สับลาบอยู่พุ้น กำลังโผล่เลยจ้ะพุ้น แม่นี่ พุ้นน่ะ โอ้ย เลิศอีหลี อันนี้ขุดกินฮอดเหง้าฮอดฮากมันพุ้นบ่ <laughs> แต่เฮาก็ตัดให้มันแตกพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่ดู ก็ตัดมันแตกแล้วมันก็แตกขึ้นมาอีก อันนี้มันงาม บ่ได้จ่งจ้ะ จังนั้นมันก็แตกขึ้นมาอีกเด้อ อันนี้งาม งาม งามพุ้นน่ะ งามอีหลีพุ้นน่ะ เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาจ้ะ แล้วฟ้าวปล่อยจ้ะ แล้วมันเป็นหยังคือเอามันหมดแท้ปฏิบัติ เฮาก็ปิดไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก มันน้อยๆ น้อยๆ แหนงน้อยๆ แน่ๆ พุ้นนี่ เห็นบ่นี่จ้ะ บ่ได้เอาหมดเด้อนี่ เห็นบ่นี่ พี้ พี้ สับลาบอยู่พี้ พี้ อ่ะ ปิดเพิ่นไว้ เห็นบ่นี่ กำลังขึ้นมาอยู่นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ อันเฮาก็ปล่อยไว้ เฮาก็บ่เอา มื้อหน้าเฮาก็สิได้มาเก็บอีก ไปต่อจ้ะ กำลังเกิดหลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังโผล่สะลอสะแลขึ้นมาเบิ่งแหน่ ไปจ้ะ ไปหาต่อ โอ้ย มาเบิ่งกอนี่สวยงามสะใจจริงๆ จ้ะ เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ กอบักใหญ่บักเต เลิศคักนะจ๊ะเนาะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี กอใหญ่คักจ้า เบิ่งแหน่ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ ความสวยงามของคะน้าทะเล เลิศมาก เลิศมากจ้ะ สวยงามเกินคาด เลิศอีหลี เดี๋ยวสิพาตั้งกล้องตัดแซ่บๆ นัวๆ เด้อจ้ะเด้อ ตัดให้สวยๆ ไปเลยพุ้นน่ะ แม่นแล้วคักหลายพุ้น อวบๆ ทั้งนั้น เจอกอนี้เนี่ยต้องตะลึงจ้า กอนี้ต้องตะลึง มาสิพาตัดจ้ะ โอ้ จะแม่นแล้วคักหลาย เลิศอีหลี กอบักใหญ่ กอบักใหญ่หนึ่ง อ้าว เริ่มจากตรงนี้เลยนะจ๊ะ แขนงแตกสับลาบอยู่ บ่ต้องย้านว่ามันสิดับแนว เป็นจั่งใดจ้ะ เป็นจั่งใดพุ้นน่ะ แขนงแตกเต็มสับลาบอยู่ โพดแล้ว เบิ่งอันนี้ข้างล่างนี่ อันนี้บ่ค่อยคักปานใดพ่อแม่พี่น้องจ้า เขียนซ้ายพุ้นน่ะ เป็นใด เป็นจั่งใด ฝนตกใส่มื้อวานสุดยอดอีหลี ตัดว่าให้จะแตกเปาะบาดหนึ่งนะ ขนาด แตกเปาะ แตกเปาะ โอ้ย เขาเจ้ามาหักเล่นอยู่ตัว อีกกอหนึ่ง แขนงเพิ่นไว้ ตัดขึ้นมาสูงๆ จักหน่อย พุ้นน่ะ จั่งใด ผักกำลังแซ่บละรุ่นนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พัดได้หมด กำลังอ่อนขนาด แตกขึ้นมาใหม่ๆ ซะละ ใหม่ๆ สวยๆ อวบๆ งามๆ เอามาโชว์ให้พวกเจ้าเบิ่ง เพราะว่าสิกลับแล้วจ้ะ พามาเก็บมื้อละนิดละหน่อยเอา นี่ก็ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ปล่อยมันแตกแหนงแตกเต็มสับลาบอยู่ กอนี้ก็สิเอาอยู่นี่ กอนี้บ่ปล่อย เป็นไดจ้ะ เลิศบ่พี่น้องจ้ะ เลิศ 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 พุ้นนะ กอเดียวซาบลาบอยู่ มาให้เบิ่งใกล้ๆ จ้ะ เฮ้ย งามขนาด สุดยอดเลยพุ้นนะ สีสันสวยสดงดงาม งามอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศมาก เลิศมาก เดี๋ยวสิหอบมาใส่หน้าให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้น ขนาดแขนงแตกเต็มซาบลาบอยู่พุ้นจ้ะ เดี๋ยวได้มาเก็บอีกพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่ต้องห่วง กอเดียวนี่เหลือเฟือพ่อแม่พี่น้องพุ้น ในกะต่าอีก พุ้นนะ เลิศ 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 มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ขึ้นมาโชว์ให้เบิ่งเด้อ เบิ่งแหน่พุ้นนะ ยอดแก้วเพิ่น โอ้ย นี่ก็สุดยอดอีหลี เบิ่ง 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 กอคะน้าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรวบ โอ้ เต็มกำมือ เอาขึ้นมาบ่หมดจ้ะ ใจเย็นเด้อ เบิ่งแหน่พุ้นนะ สวยสดงดงาม อ่ะ เอาเท่าที่ขึ้นมาได้เนี่ยไป นี่ก็ออกไป เอาเท่าที่ขึ้นมาได้นะจ๊ะนะ โอ้ย เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้อง กอเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้ะ พุ้นนะ สวยงามมากพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็สิหอบมาใส่นี่ เบิ่งแหน่ นี่จะเอาอันสองคะนางน้อยรากแก้วขึ้นมาให้เบิ่งนี่ พุ้นนะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า สวยงามมากจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศอีหลีกอนี่ รับรองว่าฟินสุดๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กราบลาไปด้วย สุดยอดอีหลี สวยๆ งามๆ ของเฮาเลยว่าซั่นจ้ะ เบิ่ง เลิศปะจ๊ะ เลิศอีหลีเนาะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สุดยอดของคะน้าทะเลจ้า